ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาว่าเรื่องทำไมพี่พลอยถึงผอมลง แล้วก็กินยาตัวไหนอะไรบอกหน่อยได้ไหม คือไม่ได้กินยา คือลดเอาเอง ก็ หนักเช้า เที่ยงก็กินนะ แต่ว่าอย่ากินเยอะ เย็นก็กินได้ แต่ว่า พลอยไม่กินข้าวเย็นอะ ก็กินเนี่ย อันเนี้ย เม็ดแมงลักประมาณเนี้ย ซื้อมาไว้ถุงไม่กี่บาท เอามาทำเอง ไม่ใส่น้ำเชื่อม ไม่ใส่อะไรเลย กินแบบนี้มันจะช่วยแบบว่าให้ย่อยง่ายมากอะ ลองไปหากินดูไม่กี่บาท ไม่แพงเหมือนยาลดความอ้วนด้วยจริงๆ นี่เม็ดแมงลัก กินเปล่าๆสดๆ ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมอะไรเลย ก็แช่ให้มันพองตัวก่อน ไม่งั้นมันจะเป็นโทษ ทำให้พองตัวประมาณใส่น้ำก็ประมาณ 10 นาทีใช่ปะ แล้วก็กิน โอเคนะ บ๊ายบาย